ด้วยค่ะพี่จุ้ย ด้วยค่ะ
ช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะตลาดก็ ลงต่อ
โอ้
นะครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่ม property นะฮะวันนี้เนี่ยร่วงหนักอยู่พอสมควร
ค่ะ อืม
นะฮะล่าสุดเนี่ยดัชนีเซ็ต 1,520 จุด นะครับ
ค่ะ
ผมมีแนวรับนะสำหรับดัชนีเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ 1,528
1528อ้าวหลุดแล้วนี่นา
ถูกต้องครับ มันหลุดครับ
หลุดค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
โอ้
การหลุด 1528 เนี่ย มันทำให้ ภาพนะของดัชนีเซ็ตนะตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย มันอ่อนแอ แล้วก็มีโอกาสเนี่ยที่จะปรับตัวลดลงต่อได้ นะครับ อันนี้คือ ใน time frame daily
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาดูใน time frame weekly ประกอบด้วย
อืม
นะฮะ ภาพใน time frame weekly นะเมื่อ week ที่แล้ว rebound ตัวขึ้นไปนะแต่ถ้าเรา ลองสังเกตดีๆนะถ้าสมมุติว่า week นี้นะครับหลุด 1,529 จุด มันจะทำให้ภาพ นะฮะก่อนหน้านี้นะที่ภาพจะเป็นในลักษณะของการ ลง ขึ้น
อืม
ทำ low ใหม่
ค่ะ
rebound ไม่พ้น high ก่อนหน้า ภาพ มัน มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้
อืม
นะครับ
ต่อ
ใช่ ซึ่งมันเป็นภาพใหญ่ด้วย มันเป็นภาพใน time frame weekly
อีกค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ดัชนีเซ็ตเนี่ยดูไม่ดีสักเท่าไหร่ ทั้งใน time frame daily แล้วก็ weekly
ค่ะ
ก็ ถ้ามองดูในภาพรวมๆเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าต้อง ลดการลงทุน
ลดการลงทุน
นะฮะ ต้องลดการลงทุนนะฮะ ต้อง ชะลอไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งมองว่า โอ้โห
คันมือได้ไหมอ่ะ คันมืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคันมือนะต้องทาซีมา
แก้คันไว้ก่อนใช่ไหมยังไม่แนะนำให้แบบซื้อตอนนี้เออ
แก้คันไปก่อน ใช่ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมือถลอกใช่เปล่า
ใช่ใช่เดี๋ยวภาพรวมมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม
นักทุนต่างชาติเนี่ยก็ยังคงขายหุ้นไทยสุทธิ ต่อเนื่องอยู่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูหุ้นตัวใหญ่ๆสักหน่อยที่วันนี้เนี่ย
ค่ะ
Impact ตลาดในเชิงลบ
ค่ะ
นะฮะ ก็โอ้โห ปตท
ปตท
CPO ปตทสผ CRC CPN True PTGC ก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืม
ก็ต้อง ใจเย็นๆฮะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ เข้าไปรับ
ค่ะ
นะครับ ส่วนเจ้าตัว S50 M23 เนี่ย โอ้โห
เนี่ยแหละ
คือ Time Frame Daily เนี่ย ไม่ควรหลุด 920
920
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันก็
919
919หลุดแล้วเหมือนกัน
คือถ้าดูใน time frame daily อ่ะนะฮะก็อาจจะต้องดูให้มันแน่ชัดคำว่าแน่ชัดก็คือราคาปิดวัน ว่าจะหลุด 920 หรือไม่
ค่ะ
นะครับ แต่พอดูใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โห
อืม
มันไหลลงเรื่อยๆนะเมื่อเช้านี้ แนวรับที่ให้ไว้แถวๆ928 จุดก็ต้องบอกว่า แม่ ผ่านไปได้อย่างง่ายดายซะเหลือเกินใช่
รวดเร็ว
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไปดูตามรายแท่งรายชั่วโมงนะฮะก็พบว่า มีแท่งที่ปิดต่ำกว่า 920 จุดแล้ว นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขา long นะฮะใน time frame daily นะที่เรามองว่า920 จุดเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะที่เราจะฝืนถือ
ค่ะ
long เนี่ยก็ต้องทำตามนั้นนะหลุด 920 ก็ต้องหนีไว้ก่อน แล้วก็
ค่ะ
นิ่ง ๆ เลย นะครับ ส่วนใครจะ short ตามเดี๋ยวขอดูท่าทีนะฮะสำหรับ ราคาปิดวันนี้ก่อน นะฮะ
ดูท่าทีก่อน
หรือนะฮะ ในวันพรุ่งนี้นะถ้าสมมุติว่ามันหลุด 920 จริงๆอ่ะผมอาจจะแนะนำนะให้ไปดูในส่วนของ put option
อ๋อไป option แทนดีกว่า
ใช่ เพราะว่าอย่างน้อยนะฮะสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ volatile นั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม
นะครับ การเทรดในส่วนของ put option นะอย่างน้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีวินัยเนี่ยนะฮะproduct put option เนี่ยมันก็มีจุด stop loss ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะก็คือเสียสูงสุดเนี่ยเท่ากับที่เราจ่ายค่าพรีเมียมไป
อืม ค่ะ
นะครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้เราไม่เจอกัน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพฤหัสวันนี้วันพุธ
ก็เดี๋ยวต้องให้ ทางนักทุนมาตามดูช่องคลาสสิกออสซิลิสหน่อย
เอ้ยเออได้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 
นะเวลาประมาณบ่าย 2เอ๊ะ
กี่โมงคะอ่าได้ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะตัววิ่งตอนนี้นะคะ
ประมาณนี้แหละ <laughs> โอ้
โอเค
ย
ช่วยเต็มที่เลยนะเนี่ยเออ
ครับประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ อ่ะเป็น put option แทนค่ะ
ใช่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะ
แต่ต้องดูพรุ่งนี้ก่อน
ใช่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 
อืมได้ได้
ส่วนทองคำ นะฮะ
ทองโอ้ทอง
ทองคำก็ไหลลงต่อเนื่องนะครับ อย่างที่บอกไปว่า
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายของยุโรปเนี่ยมันก็ไม่มีตัวเลขอะไรที่จะทำให้ทอง rebound ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ short นะตอนเช้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ดี เป็นราคาที่ดีของวันเลยแหละนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นใคร short ไว้ก็ถือต่อไปนะฮะ
ใช้ short ถือต่อ
stop loss 2,020 เหรียญ ส่วน time frame 4 ชั่วโมงนะอย่างที่บอกไปว่าโอ้โหมันไม่ดงไม่เด้งนะฮะเพราะฉะนั้นการคาดหวังเด้ง
ค่ะ อืม
1998 แล้วก็ short ยากนะฮะทีนี้เราไปเล็งเป้าหมายทางด้านล่างดีกว่า
ค่ะ
1978
ได้เลย
ได้ลุ้นได้ลุ้นครับผม
ค่ะ ไปดูค่าเงินบ้างดีกว่าพี่จุ้ย
ค่าเงิน
อืม
นะฮะอ่ะ คือต้องบอกว่าคือเจ้าตัว Set 50 Future เนี่ย โอ้โห คือเดือนนี้ทั้งเดือนบอกตรงเลยเทรดยากนะฮะ
ยากค่ะ
คือผมอยากให้ทุกท่านลองมาดูproduct ตัวอื่นที่ผมมองว่าเฮ้ยแนวโน้มมันค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะ
อืม อะไรบ้างคะ
ยกอย่างเช่น ดอลลาร์บาทยูโรดอลลาร์หรือดอลลาร์เยนนะผมว่ามันมีความง่ายกว่า
อ๋อมันจะง่ายกว่า
สาเหตุที่ผมบอกว่าง่ายกว่าคืออย่างที่เราคุยกันมาโดยตลอดว่าเจ้าตัว dollar index เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่ามันจะ
อืม
มันกลับทิศกลับทางนะเป็นภาพของการแข็งค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันอยู่ตรงข้ามนะมันก็จะเห็นภาพได้ค่อนข้างง่าย
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นดอลลาร์บาท นะฮะ
อืม
ล่าสุดวันนี้อ่อนค่าต่อ34 34บาท23
ค่ะ
ก็อยู่ขา long แล้วมันเพิ่งเริ่มกลับตัวเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า จุดหนีเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากล่าสุด 33บาท77
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ไซส์เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ด้วยนะ ไซส์เล็ก
ไซส์เล็ก
ใครที่ไม่เคยก็ลองดูได้นะครับ
ค่ะ
นอกจากดอลลาร์บาทไปดูดอลลาร์เยนนะดอลลาร์เยน
เย้
วันนี้เยนก็อ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ล่าสุด 137
ค่ะ
นะครับนะมันก็เป็น ชุดกลับตัวคือเนื่องจากว่าดอลลาร์มันเป็นชุดกลับตัวเพราะนั้นเนี่ย มันก็จะมีความง่าย นะฮะขา long ยังอยู่
ค่ะลอง
stop 134.28
ค่ะ
นะฮะ ถัดมา ยูโรเนี่ยยูโร
อืม
ถ้าใครได้ตามกันมาเนี่ยยูโรเนี่ยเพิ่งวกกลับตัวเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพิ่งเริ่ม นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความง่ายแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครมี short อยู่ก็ถือต่อไป stop loss 1.0874
ค่ะ
นะครับ ถือต่อไปครับ
ก่อนนะโอเคไปดูหุ้นของเราดีกว่า
ครับผม ส่วน Single Stock Future นะ
อืม
โอ้โห
นี่แอดวาน
Advance นี่เราปิดไปแล้ว Advance ปิดไปแล้ว
อ๋อปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
BJC ปิดไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่
มาดูตัวที่เหลืออยู่ BDMS
ครับ
มาแล้วขา short เริ่มทำงานแล้วนะ BDMS
นี่ นี่
BDMS เราอยู่ขา short นะฮะ
ค่ะ short ครับผม
Stop loss BDMS 29.75
ค่ะ
ถือต่อไปครับ
อืม
ตัวถัดมาเป็น GULF
กราฟ
นะฮะ GULF ก็อยู่ฝั่ง short เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ Stop loss ขา short 53บาท50 Trailing stop 49บาท25
ค่ะ
นะครับ ตัวถัดมาที่อยู่ฝั่ง long นะ TU นะ
โอ้
พระโคอะไรนะทานหญ้าหรือทานเหล้านะ
ทานเหล้าค่ะ
ทานเหล้า
การค้าขายต่างประเทศจะดีเออ
อ๋อโอเคโอ้โหตลาดร่วงหนัก
แม่นจังเลยอ่ะ
แต่ TU นี่แบบนิ่งเลยนะฮะ ล่าสุด 14.90 ก็ถือต่อไปฮะ
เมา
stop
ครับ
เขายังอยู่ค่อนข้างลึกคือ 13.50 ก็ยังถือได้
โอเค
ถัดมาฮะ MTC วันนี้ย่อลงมาอยู่ที่ 38 บาท 25 สตางค์นะฮะ
ค่ะ
Stop loss MTC ขา long
ค่ะ
37.50 ครับ
ครับ
ตัวถัดมา CBG
BBG
วันนี้ก็ลุ้นนะจะหลุดไม่หลุดเนี่ยนะฮะ 69 บาท 75 จุดตัดขาดทุน นะครับ
ปริมากอืม
KTC ล่าสุด 55 บาท 25 จุด stop ของ
ค่ะ
KTC เนี่ยล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 55 บาท 25 นะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่สามารถที่จะถือในระยะกลางระยะยาวได้ในมุมผมเนี่ย หลุด 55 บาท 25 ยังสามารถฝืนถือได้นะเพราะว่า time frame weekly เนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่า ยังค่อนข้างที่จะน่าสนใจ
อืม
นะฮะยังค่อนข้างน่าสนใจ แนวรับสำคัญแน่นๆแถวๆ52 บาทเนี่ย test มาหลายรอบนะฮะ test แล้วเด้ง test แล้วเด้งนะฮะก็ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่สำหรับ KTC ตัวถัดมานะฮะก็จะเป็น KBank นะวันนี้ร่วงลงมาพอสมควรล่าสุด 133 บาท
แบงค์ โอ้ ค่ะ
stop เนี่ยลึกคือ 126แต่มี
อือฮึ
trailing stop ที่ 134 บาท 50 สำหรับสาย
ค่ะ
trading นะฮะหลุด 134 บาท 50 อาจจะหนีออกก่อนก็ได้นะครับส่วนคนที่สามารถที่จะถือระยะกลางระยะยาวได้
ค่ะ
ในมุมผม
อืม
นะฮะก็ยังสามารถที่จะฝืนถือได้นะฮะสำหรับ KBank ครับผม
ค่ะ โอเคครบถ้วนอย่างรวดเร็วแต่จะบอกว่าวันนี้พี่ๆเขาหายไปไหนกันหมดอ่ะปกติจะมีคำถามแบบว่าแบบเยอะมากเลยวันนี้เงียบมากเลยอ่ะ พี่ๆค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่มีคำถามหน่อยเหรอคะเอาระหว่างนี้พี่จุ้ยพูดถึงวันที่เราจะเรียนกันหน่อยเกริ่นเป็นน้ำจิ้มนิดนึงสอนอะไรบ้าง
ก็ วันที่1วัน
1-2กรกฎา
1และ2กรกฎาคมนะ2วันเต็มๆเลยนะฮะเราก็จะมา
คม ค่ะ
ทำความเข้าใจเรียนรู้นะกลยุทธ์จุดนี้จุดเข้าของ Product ในตลาด TFEX นะที่เป็นนิยม ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Set 50 Future Stock Future
ค่ะ
Currency Future พวก FX Future ดอลลาร์บาทยูโรดอลลาร์ดอลลาร์เยน
อืม เนาะ
นะครับ ทองคำ นะฮะไปจนถึงในส่วนของ Set 50 Option ด้วย
ถึงว่าล่ะชื่อหลักสูตร Future for Future เออชื่อแบบเหมือน
Future จริง
อันนี้มากเลยอ่ะ <laughs> อะไรนะหนังอเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
ๆเอาใช่
มาแล้วมาแล้วหมดเวลาโปรโมทพอดีมาค่ะคำถามแรกพี่เขาถามถึงตัว KCE
KCE นะฮะล่าสุด335
จ้า
3550ก็ต้องบอกว่าโลสุดท้ายที่เราเคยคุยกันคือ37บาท
ค่ะ
แล้ววันนี้ดูทำท่าจะหลุดนะครับ ก็ไม่มีของไม่ซื้อ
ไม่มีของไม่ซื้อ
ใครมีของ
ค่ะ
ขออนุญาตหนีออกก่อนได้ไหมขออนุญาตหนีออกก่อน เราอาจจะได้
อืม
ลงมาซื้อ ราคาใหม่ที่ถูกกว่าเดิมก็ได้
มีถูกกว่านี้ด้วยเออ
ใช่
ได้เลยค่ะไปคำถามจากทาง YouTube บ้าง YouTube บอกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแมคโครค่ะไปต่อได้ไหม
แมคโครในภาพ Time Frame Weekly เนี่ยยังไม่ถึงกับเสียหาย
ค่ะ
นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการย่อตัว
อือฮึ
นะครับ โดยภาพรวมในมุมผมเนี่ยยังถือว่าได้ลุ้นอยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ภาพใหญ่เนี่ยนะฮะการที่ยังสามารถเล่นอยู่เหนือ36 บาทได้เนี่ยนะฮะมันยังมีโอกาสลุ้นขึ้นได้ นะครับมันเหมือนมันยกฐานในการเล่น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
weekly ถือได้ ทีนี้พอมาดูใน
อืม
time frame daily นะครับ โอ้โห ถึงแม้ว่า2 วัน2 วัน 2-3 วันก่อนนี้จะร่วงมาค่อนข้างแรง นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าดูจาก time frame weekly ประกอบเนี่ยนะยังถือนะ
อืม ยังถือค่ะ
ยังถือ ครับ
โอเคค่ะ ทัสโก้ขึ้นรอบใหม่ใช่ไหมครับพี่จุ้ย
ฮะทัสโก้เหรอ
ใช่
ทัสโก้ยังไม่ขึ้นเลยฮะ
เอาเหรอ พี่เขาบอกว่าขึ้นรอบใหม่ใช่เปล่า
ยังฮะยังฮะ
ยังนะ โอเค ได้เลย YouTube ค่ะถามมาว่าขอแนวรับ RBF
RBF
ใช่ หรอ
คือก็ต้องโลของเขาแถวแถว9.55
อืมค่ะ
แต่ จะใช้คำว่าอะไรดี
อืม
ถ้ามันจะยังคงภาพเชิงบวก
ค่ะ
มันจะไม่ลงมาถึง9.55
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ วิธีการดูก็คือณช่วงนี้เนี่ย ถ้าสำหรับคนไม่มีของนะ
ค่ะ อือฮึ
ก็ปล่อยให้ชุดที่เขาย่อเนี่ยย่อก่อน
ค่ะ
นะฮะอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะฮะแล้วก็รอดู วันที่เขาปิดบวก แต่ว่าวันที่เขาปิดบวกเนี่ยไอ้จังหวะที่มีลักษณะของการย่อมา มันต้องไม่หลุด9.55นะ
ค่ะ
อ่ะ ตามนี้ครับ
ตามนี้โอเคค่ะ คำถามสุดท้ายถามมาว่า หุ้น BH ช็อตได้ไหมครับ โรงพยาบาล
เห็นด้วย
เฮ้ เห็นด้วยคือ
เห็นด้วย
short ได้
ดูใน time frame weekly ก่อน
ค่ะ
time frame weekly
อือฮึ
โดยธรรมชาติ wave 4
ค่ะ
โดยธรรมชาติของ wave 4 มันจะมาแนว sideway ครับ
อ๋อ
โดยธรรมชาติของ wave 4 นั่นหมายความว่ามันก็มีความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ที่มันไปทำ high ตรงเนี้ย
อืม
มันอาจจะก่อร่างสร้างตัวเป็น wave 5 ก็ได้
ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือมันมาพร้อมกับ
อืม
bear
แบร์
divergence
Bear divergence ด้วย
ใน time frame weekly
อืมหืม
ใหญ่มากนะฮะ
confirm เข้าไปอีก
อันนี้คือภาพ time frame weekly ทีนี้
ค่ะ
ไปดู daily หน่อยสิ โอ้โห daily นะฮะให้ดูตรงนี้เลย คือ daily มันก็มี bear di เหมือนกันนะนี่
ค่ะ
แล้ว confirm ด้วยการหลุด 240 นี่นะฮะ ถ้าหลุด 240
240
โอ้ short follow short
ค่ะ
ส่วนจุด stop loss stop loss ตรงนี้
อืม
250
ค่ะ
ครับ
ครับผมโอเคก็ประมาณนี้ส่วน TFEX ย้ำอีกรอบหนึ่ง920ถ้าปิดวันนี้หลุดก็คือ
ก็คือขา long หนี
ขาลองหนี
เลยนะฮะ แล้วก็ทำไงต่อนะ
ครับ
อาจจะไปพิจารณาดูในส่วนของ put option นะเข้
อ่า ใช่
ามาแทน Set 50 Future ก็ได้
โอเคได้เลยค่ะพี่จุ้ยขอบคุณนะหูมีคำถามเหลืออยู่อีก108,000คำถาม
9
<laughs> 108,900เลยอยากจะมีเวลารายการสัก4-5 ชั่วโมง
โอ้โห
เยอะไปเนาะ
เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน
อ๋อพี่จุ้ยตอบเพลินเลยอะ โอเควันนี้ขอบคุณพี่จุ้ยมากๆเลยนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำนะคะแล้วก็ข้อมูลดีๆที่มีมาฝากกันเป็นประจำนะคะทุก